การยกระดับการป้องกันการฉ้อฉลประกันภัย โดยกลุ่มงานคดี สายกฎหมายและคดี สำนักงานคปภ.จากการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของระบบเศรษฐกิจและสังคม โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ส่งผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบต่อภาคอุตสาหกรรม รวมถึงธุรกิจประกันภัย หนึ่งในผลกระทบต่อธุรกิจประกันภัย ได้แก่ พฤติกรรม รูปแบบ และวิธีการที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัย มีความซับซ้อน และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในหลายช่องทาง ทั้งจากตัวแทนประกันภัย นายหน้าประกันภัย หรือผู้ประเมินวินาศภัย ตลอดจนบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง สำหรับธุรกิจประกันภัย ตัวแทนประกันภัย หรือนายหน้าประกันภัย เป็นบุคคลสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจประกันภัย ซึ่งกฎหมายว่าด้วยประกันชีวิตและประกันวินาศภัย ได้มีการกำหนดให้รายละเอียดเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวแทนและนายหน้าประกันภัยว่า ต้องไม่มีประวัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตการเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย หรือมีประวัติอาชญากรรมในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ประกอบกับก่อนการขอรับใบอนุญาตเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย บริษัทประกันภัยต้องให้ความยินยอมในการให้ตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย เป็นคนที่จะมาเสนอขายประกันภัยในนามของบริษัท ดังนั้นสำนักงานคปภ.จึงได้จัดทำระบบฐานข้อมูลฉ้อฉลประกันภัย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย เพื่อเป็นการยกระดับการป้องกันการฉ้อฉลประกันภัย และคุ้มครองประโยชน์ของประชาชน ด้วยการคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาเป็นตัวแทน หรือนายหน้าประกันภัย ในธุรกิจประกันภัย ระบบฐานข้อมูลฉ้อฉลประกันภัย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย สืบเนื่องจากพระราชบัญญัติประกันชีวิต ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2562 และพระราชบัญญัติประกันวินาศภัย ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2562 ได้มีการกำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย สำนักงานคปภ.จึงได้ออกประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่องให้บริษัทประกันชีวิตยื่นรายงานเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย พุทธศักราช 2563 และประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่องให้บริษัทประกันวินาศภัย ยื่นรายงานเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย พุทธศักราช 2563 โดยกำหนดให้บริษัทประกันภัยนำส่งข้อมูลรายงานผลการดำเนินการเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัยที่บริษัทตรวจพบ และรายงานพฤติกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจมีการฉ้อฉลประกันภัย ให้สำนักงานคปภ.ทราบ ผ่านระบบรายงานฉ้อฉลและพฤติกรรมฉ้อฉล Fraud Reporting System จากการเก็บรวบรวมข้อมูลรายงานการฉ้อฉลประกันภัย หรือพฤติกรรมอันมีเหตุควรสงสัยว่าอาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย ที่เกิดจากตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ประกอบกับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคนกลางประกันภัยที่สำนักงานคปภ.ได้รับ พบว่า พฤติกรรมการฉ้อฉลประกันภัย และพฤติกรรมอันมีเหตุอันควรสงสัยว่า อาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย ที่เกิดจากตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยมีประเด็นเรื่องร้องเรียน 3 ลำดับแรก ดังนี้ ตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย รับชำระเงินค่าเบี้ยประกันภัยจากผู้เอาประกันภัยแล้ว แต่ไม่นำส่งให้บริษัทประกันภัย ตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย เสนอขายกรมธรรม์ประกันภัย โดยไม่แจ้งรายละเอียดของเงื่อนไข และข้อยกเว้นของกรมธรรม์ทำให้ผู้เอาประกันภัยเข้าใจผิดในเงื่อนไขของกรมธรรม์ ตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย แนะนำให้ผู้เอาประกันภัยยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเดิม เพื่อซื้อกรมธรรม์ประกันภัยใหม่ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เอาประกันภัยเป็นอย่างมาก และยังส่งผลกระทบต่อระบบธุรกิจประกันภัย เศรษฐกิจและสังคมในวงกว้าง หากบริษัทประกันภัยไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลของคนกลางประกันภัยที่มีพฤติกรรมดังกล่าว และบุคคลนั้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนบริษัทประกันภัยที่สังกัด ก็จะส่งผลให้บุคคลผู้กระทำความผิดยังคงอยู่ในธุรกิจ และสร้างความเสียหายให้แก่ผู้เอาประกันภัย และประชาชนต่อไป สำนักงาน คปภ. จึงได้ออกแบบและพัฒนาระบบฐานข้อมูลฉ้อฉลประกันภัย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมประกันชีวิตไทย สมาคมประกันวินาศภัยไทย สมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน และสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย เพื่อจัดให้มีระบบที่บริษัทประกันภัยสามารถเข้าถึงและตรวจสอบข้อมูลของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ที่มีพฤติกรรมกระทำการฉ้อฉลประกันภัย หรือพฤติกรรมอันมีเหตุอันควรสงสัยว่า อาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย เพื่อให้บริษัทประกันภัยใช้ในการตรวจสอบ คัดกรอง ประวัติที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของตัวแทนและนายหน้าประกันภัย ก่อนที่จะมีการรับตัวแทนและนายหน้าประกันภัยดังกล่าว มาทำงานกับบริษัท โดยในการเข้าถึงข้อมูลในระบบดังกล่าว ภายใต้หลักเกณฑ์ของกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล บริษัทประกันภัยจะต้องได้รับความยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ที่ต้องการตรวจสอบ ก่อนนำข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย เข้ามาขอตรวจสอบข้อมูลในระบบ โดยระบบจะแสดงผลการเฝ้าระวัง ดังนี้ ลำดับการเฝ้าระวังในระบบแบ่งออกเป็น 4 สี และ 4 ลำดับความร้ายแรง ดังนี้ สีแดง 1. อยู่ระหว่างสั่งพักใช้ หรือ 2. เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตครั้งล่าสุดไม่เกิน 5 ปี สีส้ม 1. เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตครั้งล่าสุดเกิน 5 ปีเต็ม หรือ 2. มีบริษัทรายงานว่าบุคคลนี้มีกรณีฉ้อฉลประกันภัยเข้ามา สีเหลือง มีบริษัทรายงานว่าเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมอาจฉ้อฉลประกันภัยเข้ามา สีเขียว กรณีปกติไม่มีประวัติด่างพร้อย 1. มีใบอนุญาตอย่างน้อย 1 ปีที่ Active อยู่ หรือใบอนุญาตหมดอายุแล้วทุกใบ ขาดต่ออายุ หรือไม่เคยมีใบอนุญาตตัวแทนนายหน้า และ 2. ไม่อยู่ระหว่างการสั่งพักใช้ใบอนุญาต และ 3. ไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาต และ 4. ไม่พบประวัติที่บริษัทรายงานเข้ามาว่า มีพฤติกรรมฉ้อฉลประกันภัย หรืออาจฉ้อฉลประกันภัย ปัจจุบันสำนักงานคปภ.ได้ออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่อง แนวปฏิบัติในการพิจารณาคุณสมบัติ และความเหมาะสมของตัวแทนประกันชีวิต และนายหน้าประกันชีวิต เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัยสำหรับบริษัทประกันชีวิต พุทธศักราช 2567 และประกาศสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่อง แนวปฏิบัติในการพิจารณาคุณสมบัติ และความเหมาะสมของตัวแทนประกันวินาศภัย และนายหน้าประกันวินาศภัย เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัยสำหรับบริษัทประกันวินาศภัย พุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นการกำหนดแนวปฏิบัติในการพิจารณาคุณสมบัติ และความเหมาะสมของตัวแทนประกันภัย และนายหน้าประกันภัย เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัย เพื่อให้บริษัทประกันภัยสามารถเข้าตรวจสอบประวัติของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย โดยได้รับความยินยอมตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ผ่านระบบฐานข้อมูลเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัย หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจมีลักษณะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย ก่อนพิจารณารับตัวแทน หรือนายหน้าประกันภัยเข้ามาทำงานกับบริษัท ทั้งนี้ภายหลังจากสำนักงานคปภ.ได้เปิดให้บริษัทประกันภัย สามารถเข้าตรวจสอบข้อมูลในระบบดังกล่าว หากบริษัทประกันภัยได้ตรวจสอบข้อมูลของตัวแทน หรือนายหน้าประกันภัยแล้ว พิจารณาตกลงรับตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ที่มีการแสดงผลลำดับการเฝ้าระวังสีแดงหรือสีส้ม ซึ่งเป็นบุคคลที่กระทำหรือเคยกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นการฉ้อฉลประกันภัย หรือความผิดอื่น ซึ่งทำให้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย เข้ามาเป็นตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ในสังกัดของบริษัทประกันภัย ซึ่งเป็นกรณีที่มีความเสี่ยงที่บุคคลนั้นจะกระทำความผิดต่อประชาชนผู้เอาประกันภัยซ้ำอีก บริษัทประกันภัยจึงต้องมีมาตรการในการบริหารความเสี่ยง รวมถึงการจัดการความรับผิดต่อประชาชนผู้เอาประกันภัย หากมีความเสียหายเกิดขึ้น จากการกระทำของตัวแทน หรือนายหน้าประกันภัยเหล่านั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการกำหนดแนวทางการดำเนินการของบริษัทประกันภัย ให้อยู่ภายใต้หลักธรรมาภิบาล การบริหารความเสี่ยง รวมถึงการจัดการเรื่องความรับผิดต่อผู้เอาประกันภัย หรือประชาชน กรณีตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัยที่อยู่ในลำดับการเฝ้าระวังดังกล่าว ได้กระทำความผิด หรือกระทำความเสียหายต่อผู้เอาประกันภัย หรือประชาชนซ้ำอีก สำนักงานคปภ.อาจพิจารณากำหนดแนวทางการดำเนินการดังกล่าวไว้ ตามที่ประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการบริหารจัดการความเสี่ยงของบริษัทประกันวินาศภัย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัย พุทธศักราช 2561 และประกาศคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำในการบริหารจัดการความเสี่ยงของบริษัทประกันชีวิต ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อฉลประกันภัย พุทธศักราช 2561 ได้กำหนดให้บริษัทประกันภัยต้องมีการจัดการความเสี่ยงด้านการฉ้อฉล เพื่อควบคุมความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ โดยต้องมีการจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการในการพิจารณาคุณสมบัติและความเหมาะสมของตัวแทนประกันภัยและนายหน้าประกันภัย พร้อมทั้งตรวจสอบประวัติ ประเมินคุณสมบัติและความเหมาะสม เพื่อเป็นการป้องกันการฉ้อฉลประกันภัยโดยตัวแทนประกันภัยและนายหน้าประกันภัย และเป็นการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนหรือผู้เอาประกันภัย ในขณะที่พฤติกรรมและรูปแบบการฉ้อฉลประกันภัยมีความซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้น การจัดให้บริษัทประกันภัยสามารถตรวจสอบข้อมูลและคัดกรองประวัติพฤติกรรมเกี่ยวกับการฉ้อฉลประกันภัยของตัวแทนหรือนายหน้าประกันภัย ก่อนที่จะมีการรับตัวแทนและนายหน้าประกันภัยมาทำงานกับบริษัท จะเป็นวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้บุคคลที่กระทำความผิดยังคงอยู่ในธุรกิจประกันภัย เพื่อเป็นการคุ้มครองประชาชนผู้เอาประกันภัยจากการฉ้อฉลประกันภัย และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีต่อธุรกิจประกันภัยอีกด้วย